สิวผดสิวอุดตัน ผิวแห้งกร้าน ผิวแพ้สเตียรอยด์ตัวนี้เป็นเจลล้างสิวทำให้ผิวแข็งแรง ทุกอย่างที่มีปัญหาเกี่ยวกับโครงสร้างผิวผิดปกติ และมีความไม่สมดุลนะคะ ตัวเจลล้างสิว FINE Anti-Acne ตัวนี้เป็นตัวล้างพิษผิวที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามไป การที่ต้องเจอกับปัจจัยพวกสารเคมีเนาะมลภาวะต่างๆ ที่ทำให้เกิดผิวมีภาวะเป็นพิษเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แทบจะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ละ แต่ถ้าเรามีตัวช่วยที่ทำให้สารเคมีต่างๆเนี่ยมันหลุดออกไปจากผิว เวลาที่เราใช้สกินแคร์ทาเซรั่มทาครีมอะไรต่างๆ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะดีขึ้นแบบหลายๆคนคือแค่เปลี่ยนเจลล้างหน้าทำไมผิวฉันดีขึ้นได้ขนาดนี้เนาะบางทีอะเราลืมตระหนักว่าการล้างพิษนะคะ การผลัดเซลล์เนี่ยมันสามารถทำให้ครีมเซรั่มต่างๆ เข้าไปอยู่ในผิวชั้นลึกของเราได้มากยิ่งขึ้น และประสิทธิภาพในการทาครีมของเราก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ